และทุก
ไม่เห็นเหรอว่ารถฉันจอดอยู่ หรือว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียหน้ามืดจนไม่เห็นอะไรเลย
ผมไม่ได้สังเกตอะ
คราวหน้าก็สังเกตดูให้ดีก่อน ก่อนที่จะพูด
น้องฟ้า เขาไปเด็กของเขาเนี่ย
ชุดหนึ่งนะคะ ได้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหล้า ประมาณกี่คนนะคะ จะได้ ค่ะ คุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หนูก็ระวังตัวมากขึ้นนะคะ คุณมาเที่ยวเหรอคะงั้นเชิญเลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ขอบใจจ้ะ
แล้ววันนี้คุณผู้ชายแฟนคุณไม่มาด้วยเหรอคะ
เออ คือ ไม่ได้มาหรอกจ้ะ แล้ววันเนี้ยฉันเองก็ไม่ได้มาเที่ยวด้วย แต่ว่าจริงๆอ่ะฉันมาหาเธอเลยนะ
มาหาหนูเหรอคะ มีอะไรเหรอคะ หรือว่าคุณมีอะไรจะให้หนูช่วยคะ
คือจริงๆอ่ะ ฉันก็มีเรื่องอยากให้เธอช่วย แต่ถ้าเกิดเธอไม่สะดวกอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ
สะดวกค่ะ แล้วก็ยินดีช่วยคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าหนูทำได้เนี่ย หนูก็จะช่วยคุณเต็มที่แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
กลับมาแล้วละมน
ถ้ายังไม่กลับเนี่ยจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้เหรอ ประสาท
เดี๋ยวมน ไปไหนมา กลับมาสะดึกเชียร์ คุณน้าเขาบ่นถึงใหญ่เลย
ฉันจะไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน ไม่เกี่ยวกับนาย
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ
ปล่อยนะ ฉันก็จะรีบไปหาคุณน้าฉันนะสิ แล้วทีหลังเนี่ยอย่ามาแตะต้องตัวฉันเหมือนเมื่อกี้นี้อีก ถ้าไม่อยากให้ฉันเอาเรื่องของนายไปบอกคุณน้า
พยศแบบนี้ ฉันชอบ
โอเค
ได้ค่ะ หนูทำได้ค่ะ
เออนี่ แต่ถ้าเกิดมันเป็นข่าวล่ะ มันอาจจะเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งได้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูอ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ยังไงอ่ะหนูก็จะช่วยคุณตะวันให้ได้ค่ะ
นี่ขอบคุณขอบใจมากเลยนะขอบใจมากจ้ะ
ถ้างั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ได้นี่แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะ
I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy on that spinning my door. Had $1 million vibe in the bottle of the go. Them birthday cakes, they stole the show. So.
พวกเรามาช่วยกันทางนี้หน่อยแล้ว มาหลายๆคนหลายๆคนช่วยกันช่วยกัน อ่ะ หวัดดีหวัดดีจ้ะนี่เดี๋ยวดูกันนะดูให้ดีอันไหนที่เป็นหนังสือก็ยกไปไว้ตรงนู้นนู่นข้างเสานู่นนะแล้วพวกเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าห่มแยกไปไว้อีกที่หนึ่งแล้วดูด้วยอันไหนที่เป็นพวกอาหารแห้งแยกเป็นหมวดหมู่ออกไปเข้าใจไหมระวังระวังอ่ะช่วยกันยกมามันหนักนะช่วยกัน อ่ะระวังด้วยคนเขาอุตส่าห์บริจาคมาให้เราเข้าใจไหม น้ำใจของพวกเขา
อาจารย์ครับ
นะ
อาจารย์สุดา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ด้านใน ตะวัน โอ้โห ครูกำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย ต้องได้อย่างนี้สิฮะเรียนจบกันไปแล้วยังไม่ทิ้งอุดมการณ์ ครูปลื้มใจนะเนี่ย แล้วไอ้โจแหละฮะ
ครับอาจารย์
ไง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดี
ผมเป็นคนครัวที่เจ้าบ้านช่วยกันบริจาคมาสมทบครับอาจารย์
มาแปลกนะหมู่นี้ทำไมมันขยันผิดปกตินะเนี่ยฮะ
อาจารย์ครับเดี๋ยวคงต้องให้พวกผู้ชายช่วยกันทำโครงสร้างของอาคารตอนนี้ผมให้ชาวบ้านขนอุปกรณ์มาไว้ทางด้านนู้นเรียบร้อยแล้วครับ
ไหน <laughs> อ่ะ ยืนทำอะไรกันนะ เอาสิลุยช่วยกันเลยไปไป
อ่ะด้านไหน
ไปเร็วช่วยกัน
ไป
อ้าว
ตะวันเราไปขนของทางนู้นดีกว่าไป
นาย คุณย่า
มาแต่เช้าแบบนี้ ทางลุงก็ไม่ว่าเอาเหรอลูก
ไม่หรอกค่ะคุณย่า
นี่ตะวัน พาคินเนี่ยเขาสงสัยลูกบ้างไหม
หุย ไม่เลยค่ะ
เก่งจริงๆหลานสาวฉันเนี่ย แต่ยังไงก็อย่าประมาทนะลูก ต้องระวังตัวเอาไว้บ้าง
คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะเดี๋ยวคืนนี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
ตะวัน ถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตะวันจะกลับมาอยู่กับพ่อ จะกลับมาอยู่กับย่าที่บ้านนี้หรือเปล่าลูก
ตะวันกะว่าถ้าเรื่องเรียบร้อยเนี่ย ตะวันจะให้ฟ้ามาอยู่กับคุณย่านะคะ
จ้ะ ก็มาอยู่กันทั้งสองคนนั่นแหละทั้งฟ้าทั้งตะวัน นะลูกนะ
คุณพ่อมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ
พ่อกำลังคิดถึงภัทรวดีกับภัทรมนน่ะ พ่อรู้นิสัยสองคนนี้ดี สองคนนี้ต้องไม่ยอมจบเรื่องง่ายๆแน่ เพราะว่า เราต้องระวังลูก
ใช่ แม่ก็เห็นด้วยนะตะพู ลำพังถ้ามีเรื่องกันซึ่งหน้าน่ะ ย่าก็ว่าตะวันน่ะ รับมือได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเผื่อมันลอบกัดน่ะ มันก็น่ากลัวนะลูก
โอ้คุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะตะวันจะดูแลตัวเองค่ะ
นี่อะไรล่ะ นะเดี๋ยวคงหิวกันละ อ่ะ ใกล้หมดละอ่ะดีละไปนู่นเลย ไปนู่นเลย เนี่ย บ้างมันออกเอาเด็กๆระวังมีดด้วยระวังมือ ไปเล่นตรงอื่นแล้ว อ้าวขอบใจจ้า <laughs> ชื่นใจขอบใจไป มาช่วยคัดทางนี้ด้วยเนี่ย ไป ดูเป็นไปช่วยกันดู
อ๋อโอ๊ย
อะไรเนี่ย ยายตะวันเป็นไงฮะ
ตรงไหมลองดู
ทำไมเนี่ยเราทำเหมือนไม่เคยยกอิฐยกหินอย่างนั้นแหละทำให้มันแข็งแรงหน่อยสิที่สมัยก่อนครูเห็นเธอน่ะแบกเสานู่นวิ่งขึ้นยอดดอยก่อนใครเขาเลยนะ เฮ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ ทำได้ค่ะ
เอาแข็งแรงแข็งแรง
มาตะวัน นายช่วย
ไม่เราช่วย อาจารย์ครับแหมตะวันน่ะเขาไปอยู่กรุงเทพมาตั้งนาน จะให้มายกอิฐยกเสาเหมือนสมัยก่อนน่ะไม่ได้แล้วครับ จริงไหมตะวัน เราช่วยเองอิฐแค่นี้เอง
ไม่ใช่ตะวันทำได้ ตะวันทำเอง
นะเราช่วยนะ
ไม่เป็นไรตะวันทำได้จริงๆ
ตะวันไปนั่งพักเถอะให้เราทำเองนะ
จอเชื่อตะวันมา
ให้เราทำให้นะ
นายโจและ เศร้าซีตะวันก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวได้โดนหรอก อิฐก้อนแค่นี้เองให้ตะวันก็ทำเอง ไม่เข็ดไงฮะไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดหรือไง
เข็ดอะไรครับอาจารย์
เข็ดอะไร
เข็ดอะไรครับเห็นจะมีอะไร
อ๋อ ก็ตอนออกค่ายปี2ไง จำไม่ได้เหรอนี่โจและ